วันนี้จะไปวันนี้มาคนเดียว จะไปขี่เล่นหน่อย เสี้ยคันเร่งอะอยากลองแบบทำไม่ใช่อัดน้ำมันโช้คหน้ามาใหม่ อัดน้ำมันโช้คหน้ามาใหม่ให้มันนิ่มอะนะ ไม่รู้มันนิ่มเปล่า แต่ดูว่าน่าจะนิ่มนะฮะฮะพอดี น่าจะมันน่าจะมันดูแล้วน่าจะมัน อัดชดหน้ามาใหม่เฮ้ยแข็งปะเนี่ยโอ้โหช่างเล็กช่างเล็กโช้คหน้าแข็งปะเนี่ยเฮ้ยไม่แข็งดูจะแบบช่างเล็กทำให้ พอดีไม่แข็ง เข้าทางไหนดีวะ ทางประจำก็ไม่ได้ด้วย ต้องไปหาทางที่แบบดึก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 หน่อย ต้องหาดึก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 หน่อยเฮ้ยอะไรวะนะ เอ้า มาทำอะไรกันวะเนี่ยรถเป็นไรเพื่อน
ตามไม่ติดเลยเพื่อน
เป็นไรตามไปดิวะ
ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน
เอา
ไม่ได้ใช้น้ำมันน้อยอ่ะ
มาทำอะไรกันแถวนี้วะเนี่ย
เดี๋ยววดทีเพื่อน
มากันอย่างนี้ก็น่ากลัวดูลายเต็มตัวโอ้โหเพื่อนเอ้ย
วันรั่วๆเพื่อนวันนี้
วันนี้วันรั่ว
เออแต่รู้ไม่รู้รถเป็นไรลงสตาร์ทจอเป็นไรวะ สตาร์ท
นี่ก็เพิ่งอัดน้ำมันโชคมาเราจะไปลองกันดิ
ลองดิ
เออโอ้โหลูกลูกอะไรวะเนี่ย
ลูกเดิน
อ้าวก็ติดนี่
ไอ้เฉยเลยเชี่ยเอ้า
อ้าว
ไอ้เหี้ย
ติดได้ไงอ่ะ เฮ้ยเพื่อนนี่จะรถไปลองโชคหน้าทำโชคหน้ามาใหม่
ไปดิเพื่อน
ไปกันนี่ปะเนี่ย
ที่ไหน
นี่ไงเข้าซอยป่าเนี่ย
ไปดิ
เฮ้ย
วันรั่ว
ไปไว้พวกมึงวันรั่วเหรอวะชิบหายแล้ว มึงก็รั่วกันเกิน โอ้โห เฮ้ยเร็วเร็วเร็วหน้าเร็วหน้าเพื่อน ไปในวันรั่วๆ โอ้โหลูกอะไรวะแต่เพื่อนกูไม่ได้ถามว่ามึงลูกอะไร ไป หลอดไม่เพื่อน โอ้ยโอ้โห หลอดไม่เพื่อน เอา เอาหลอดไม่เพื่อนเอาเอา เอาจะรอดด้วยเนี่ยเอาเอา โอ้โห มานั่งยืนรถกันอยู่นี่เพื่อนเอา เลยใจเย็น โอ้ยเพื่อนกู บ้านอยู่ต้อง มังกรมาทำอะไรต้องเกียรติใหญ่ให้พวกมึงอ่ะ โอ้โหสายเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหนื่อยเหรอ เราดับขาเราดับขา
ไปไปไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้งาน
เป็นไรเพื่อน เราทำไมเปลี่ยนคนขับอ่ะ
ลองเปลี่ยนแนว
อ๋อเปลี่ยนงานโอเค เพื่อน ชกหน้าโอ้ยทำชกหน้าใหม่โคตรเฟี้ยวอ่ะ โอ้โหโอ้โห แหมไม่เคยขับไปไม่เป็นหรอกเพื่อนโอ้โหดูใส่ เฮ้ย เพื่อนรองเท้าหาย เฮ้ยช่างเล็กทำโชคหน้าให้ดีมากเลย โอ้ ลุยเลยลุยลุย นี่ไงเพื่อนตรงเข้าไปเลย แล้วกูจะลงไงวะเนี่ย
วันยุ่งยุ่งอ่ะ
วัน วันยุ่งยุ่งเลยวะ โอ้โหทาง ไปเพื่อน กูเหนื่อยกับพวกมึงไหมเนี่ยเพื่อน เดินเดินทางที่ตรงเข้าไป นี่นี่นี่เออ เอารถมาทำอะไรกันวะเนี่ย เหนื่อยก็ได้ดิ ไอ้โจวิ่งเหนื่อยไปไปไป นะ เหมือนมาดูพวกมึงเล่นอะไรกันนะเพื่อนตอนเนี้ย เฮ้ยดินแข็งแล้วดินแข็งแล้ว โอ้โหกูอยากไปเหลือเกินเนี่ยตอนนี้ เฮ้ยไม่ รถแรงแล้วเพื่อนรถแรงแล้วเพื่อน ว่าใครขับวะ โอ้โหเพื่อนจบที่เดิมเหมือนเดิมมาเราอ่ะ เดี๋ยวกูพาไปลุยตรงป่าโอ้โห ถึงก็ไปไม่เป็นเลยเพื่อน โอ้ย สภาพรถเชง กูประเก็นหนาดีป่ะเพื่อน ประเก็นหนาดีนะคันนี้
อย่าเพิ่งคุยอะไรเลยตอนนี้ อย่าเพิ่งคุย
อุ้ยน้ำน้ำน้ำมีน้ำไม่มีน้ำด้วยนี่ไม่เอาน้ำมาด้วยเพื่อน กลืนน้ำลายไปก่อน
เยอะเมื่อยขาเหรอ
อือหือ
ล้อมึงอย่างนี้เลย มึงต้องเปลี่ยนล้อเลยนะ โอ้โห
ล้อมันเล็กเพื่อนล้อหลังอะ
ไอ้เหี้ยมึงดูเลยถึงพูดพูดเลย วัน รั่วๆจริงเพื่อน วันลำบาก
มันลำบากแล้วเนี่ย
วันรั่วๆไอ้เหี้ยพากันมาลำบากแท้ๆ โอ้
จะมามันเนี่ย
ตัว
โอ้ย
ต่อเพื่อนไปไหนต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพักก่อน เดี๋ยวพักก่อน เดี๋ยวกลัวมึงหายใจพี่เดี๋ยวมึงเจอ ไปถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมนะครับ